เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพคุณหญิงศุภวัฒน์วัชรเสถียรอดีตครูอาวุโสโรงเรียนจิตรลดา คุณหญิงศุภวัฒน์เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นบุตรของพระยาธนพิษพิสารตงวัชรเสถียรกับหม่อมราชวงศ์สงวนธนพิษพิสารวัชรเสถียร คุณหญิงศุภวัฒน์ทำหน้าที่ครูมานานกว่า ห้าสิบ ปี ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสอง เป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนสมาคมสตรีไทย จากนั้นเป็นครูที่โรงเรียนจิตรลดา เป็นพระอาจารย์ประจำชั้น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย และสอนหนังสือที่โรงเรียนจิตรลดาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงลาออกเมื่ออายุ แปดสิบ ปี เป็นผู้มีคุณงามความดีอุทิศตนถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณมาโดยตลอด และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย และทุติยจุลจอมเกล้า คุณหญิงศุภวัฒน์ป่วยด้วยอาการลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดที่ปอด เส้นเลือดในสมองตีบ และหลอดเลือดที่ขาซ้ายอุดตัน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และโรงพยาบาลรามาธิบดี ต่อมาเข้ารับการรักษาที่หอผู้ป่วยกองแพทย์หลวงสวนจิตรลดา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์มาโดยตลอด คุณหญิงศุภวัฒน์วัชรเสถียรถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี